ว่าไงวัยรุ่นสีประตูสีเทานกพิราบ สองพันห้า Z โตท็อปงวด แปดพัน บาทตลอดสัญญา มักสีนี่แหละ เอ้ยพี่น้อง
สีงามเนาะ
เออพี่น้องเอิ้นมาสียัง
สีนกเอี้ยง
สีอะไรนะเทาเมกาอะไรไม่รู้
อ่าชาวอเมริกา
เออไอ้จะเอิ้นมาเทานกพิราบกันแล้วกันภาษาอีสานบ้านเฮา
อ๋อ บ่ บ่แม่นท่านนกเอี้ยงบ่
นกเอียงบ่ได้ งา สวยงาม ว่าแต่แบตเตอรี่เนี่ยมันคือเอาไว้เอียงสิเนี่ย
เออ สไตล์ใหม่
เดี๋ยวเราจะหาที่จัดวางแบตเตอรี่ให้ใหม่เอาไว้หลังเลยเอาไว้หลังเลยแล้วก็ห้อยไปท้ายไปเอาห้อยกรอบป้ายทะเบียน
อ่า ไม่พอ เออ
หรือว่าเอาเอาห้อยไปข้างในไว้
เออ
ห้อยตรงคอคนขับอ่ะ
ให้ไอ้กระจกรถได้ไหม
เอาห้อยคอคนขับดีกว่า
เออเออ
โอเคป่ะ
ปลอดภัย
เออเพราะว่ามันวางอย่างนี้มันวางเอียง
เอียง
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาไว้ตรงไอ้ไอ้นี่ใส่คอไว้แล้วห้อยไว้
คอ
ห้อยคนขับไปด้วยแล้วก็ห้อยแบตเตอรี่ไปด้วย
อืม
จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนไอ้เสม
เออเตะเขาโกเจ้าของอีกแล้ว
อ้าวฝาคาร์บอนไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียม daylight แอล อี ดี สองพันห้า ตัวท็อปตัว Z โฉม สองพันสิบสาม ฟรีดาวน์ผ่อนงวด แปดพัน ตลอดสัญญา ชมเลยไปรุ่น นะตอนแรกมันจะขายได้อยู่
อืม
ขายบริยนไอ้แบตเตอรี่ว่างเนี่ย นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนที่วางให้ใหม่
เอาไว้ไหน
อ่าทำเชือกผูกแล้วก็เอาแขวนคอคนขับ
ครับ อ่า
ห้อยแบตเตอรี่ไปด้วย
เออ
เอฟซีเอ็มกะบ้านพองบอกบ่อยเสียม
มันยากปานนั้นกูก็มาซื้อก็ได้
โอ้ย อ้าวตัวทีบตัวแดง หยอกหยอกก็อยากให้ได้หัวน่ะนะเจ้าได้หัวย้อนข่อยแค่นั้นก็มีความสุขเลยครับพี่น้อง
เออ
นะอ้าวสวยงามแก๊บลุงแก๊บหลังสีสันสวยงามแม็กใหม่ยางใหม่ กับค่างวด แปดพัน ตลอดสัญญาฝาคาร์บอนฝาท้ายคาร์บอน สวยงามไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย แอล อี ดี ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียวแถมน้ำมันอีก หนึ่งพัน บาทภาษีพรบหนึ่งปีเต็มเอาไป น้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวตั้งศูนย์ถ่วงล้อเอาไป
อืม
นะฟุงฟุงฟุงฟิล์มฟิล์มเอาไปติดเอาเองเอาไป <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไอ้เจมมัน
ออกกับเจ้านี่ข่อยเป็นทุกข์เป็นยากแท้เนาะ
อ้าวจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านล้อพ่อกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครดับเครื่องเลยด้วยเราต้องดับแม่งแล้วที่หมดไปได้แล้วขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ไอ้
ค้าขาอ่ะ
ยืนซื่อๆในข่อยไล่ตาว ว่าแต่เป็นไอเต้นหมดคลิปไว้ข่อยไล่ตาม
นั่นเมื่อกี้นี่กูว่าถึงไหนแล้ว
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมา
เออ ลูกจ้างรายวันบริเดือน statement บ่มีประกันสังคมกระสังมาหาอ้ายช่วยดันจบศูนย์บาททุกอาชีพต้องได้รถไปขับต้องได้เป็นหนี้ มาหาเสมไม่มีผิดหวังแน่นอนวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นพิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
ไอ้เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้ครับพี่เส
แชร์ไปครับพี่น้องเจ้า
ม
เงาวะ
ฮะ
เงาวะ
โอ้เงาตาแตกเลยรถเอียงงามแท้
ผ่อนเดือนละแปดพันตลอดสัญญา